เกล้าผมง่ายๆ ชมวิธีทำกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีหวีซี่ห่าง หวีซี่ถี่ ยางมัดผมเส้นเล็ก กิ๊บดำหรือกิ๊บตัวยูค่ะ น้ำมันมะพร้าว coconut oil คือน้ำมันที่ได้จากการสกัดแยกน้ำมันจากเนื้อของมะพร้าว เป็นน้ำมันที่มีกรดไขมันค่อนข้างสูง น้ำมันมะพร้าว สาวๆส่วนใหญ่จะนิยมใช้ในการหมักผม สามารถช่วยในการบำรุงหนังศีรษะให้มีความชุ่มชื้น และน้ำมันมะพร้าวยังช่วยทำให้เส้นผมมีสุขภาพดีเป็นประกายเงางาม ที่สำคัญน้ำมันมะพร้าวยังช่วยลดปัญหาของเส้นผมที่แห้งแตกปลายได้อีกด้วย น้ำมันมะพร้าวสามารถนำมาหมักผมได้ทุกวันหรือทุกครั้งก่อนการสระผม โดยหมักทิ้งไว้สักห้านาที จากนั้นให้ทำการสระผมได้ตามปกติเลยค่ะ ปัญหาเส้นผมที่แตกปลายก็จะกลับมาดูดีขึ้นค่ะ ขั้นตอนในการทำผมนะคะ เราจะมัดผมเป็นหางม้าแบบนี้ก่อนค่ะ จากนั้นเราจะใช้โดนัทค่ะ สอดเข้าไปที่ผมหางม้าของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราจะแบ่งผมออกมานะคะ เป็นช่อเล็กๆ เราจะทำประมาณห้าช่อนะคะ ในแต่ละช่อนี้เราจะมัดยางมัดผมเส้นเล็กนะคะ ตรงกลางช่อทุกช่อเลยค่ะ พอมัดได้ครบทุกช่อแล้วเราจะกลับผมจากด้านล่างขึ้นมานะคะ จะทำแบบนี้ค่ะ ทุกช่อเลยนะคะ พอได้แล้วเราจะม้วนผมที่เป็นช่อนี้ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ม้วนม้วนออกมาแบบนี้นะคะ รอบโดนัทเลย จากนั้นติดกิ๊บดำหรือกิ๊บตัวยูที่เรามีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะดึงออกมาแบบนี้ค่ะ ให้พองๆนะคะ ดึงดึงออกมาแบบนี้ทุกช่อเลย แล้วก็จัดให้สวยงาม พอจัดเรียบร้อยส่วนที่เหลือนะคะ เราก็จะม้วนเก็บแบบนี้ค่ะ ม้วนเก็บง่ายๆเลยนะคะ ทุกคน พอม้วนเก็บเสร็จแล้ว เพื่อนๆตกแต่งให้สวยงามได้เลย ตามใจชอบเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทรงผมที่นัททำให้ดูเมื่อกี้ ถูกใจทุกคนไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมแชร์ส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Nat Beauty เป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ